พี่น้อง เห็ดเขาไข่
อืม ตัวไข่ครับ อื้อโอ้ย
นี่ ดอกนี้เท่าไหมบ่
นี่ดอกเถาครับ มันเป็นเสื้อครับ
ให้สองดอกนึงไหม
ได้สามดอก
สามดอก
นะครับ
นะครับ
เห็ดปวกนี่พ่นเห็ดปวก
โอ้นะ น้ำแดงต้องครับ นี่
อืม
เวลา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับวันนี้ก็มาพอกับบ่าวพุ่มครับ
สวัสดีครับ บ่าวต้นครับ
มื้อนี้สิพามาหาอยู่หาอยากหากินคือเก่าละพี่น้องพอได้บ่ได้เสียค่าเขาย่ามเช้าเนาะครับป่านนี้เฮาสิพาไปเก็บเห็ด สิพาไปแกงน้ำเนาะคลิปถ่ายคลิปสิมีอันสิพาไปแกงน้ำเบิ่งสิได้บ่ต้องเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะครับพี่น้องไปะป่านนี้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับบ่าวต้นบ่าวพุ่มครับไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ไปกันเลย หมูแรกแหกมานบัดนี้
เป็นปลวกฟ้านครับ
หมู ดอกแกงไงเห็นบ่ นะ
ขามัน
โอ้
มันก็ต้องผล
สามดอกมันบ่
นี่ สามดอกครับ
ดอกนึง
ดอกนี้คนเหยียบมันไหม
อืม
เอาไว้เป็นเสื้อ
ได้ยักดอก
นี่นี่หาดอก
พี่น้อง ดอกนึง
โอ้ยอย่างงามเลยครับ
เห็ดปกตาบ
เห็ดปกฟ้าน
ปกฟ้านคูณดอกนึง มีสามดอกมันบ่
นี่ข้างในอีกดอกนึง
แม่นบ่
อืม
ย่างขาวเลย อืม อืม
อืม
เห็ดปวกฟ้านพี่น้องมันมันมานี่
ครับ
ดอกเขียวๆงามๆเลย
ดอกงามดอก ฝนบ่ตกดอกงามงามไหมพี่น้อง
อืม นี่พี่น้อง
ดอกยางงามไหม ฝนมันบ่ตก
อืม โอ้ดอกใหญ่เนาะ
ดอกยางไงยางงาม
อืม ว้าวมันมันหาเห็ดไปนำกันพี่น้องวันนี้สิมันบ่ ไปะบ่าวต้นบัน
ถ้าไหนเขาต้องถามว่าเบิ่ง
มันนี้ก็เป็นยามเช้าเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ดอกนึงครับ
หมอเอาหมู่บ้านครับ อืมอย่างนั้น
ดอกเดียวนี่
อืม
ให้ปลูกใหญ่เป็นอย่างคือที่มีดอกเดียวเนาะ
อืม มันดินยางลมเหรอ
น่ะ มีดอกเดียวนึงไหม มันเด้อพี่น้อง ซอยรุ่นซอยเชียเบิ่งเป็นเห็ดปวกอีหยัง
เห็ดผมไงเนี่ยนี่
อืมมันคือมีจังมีดอกเดียว
อืม
โอ้ยต้องมาซ่อมเมืองใหม่นี่พี่น้องเอ้ย
นะครับ
อืม ก็สิมานอยู่เนี่ยพี่น้อง นะ ไป เห็ดเขาไข่
อืมเห็ดไข่ครับ อือโอ้ย
นี่ ดอกนี้เท่าไหมบ่
นี่ดอกเถาครับ มันเป็นเสื้อครับ
ให้สองดอกนึงไหม
ได้สามดอก
สามดอก
นะครับ
เห็ดผึ่งกำลังออก เห็ดผึ่งกำลังออกครับพี่น้องเอาเด้อ
เผิงครับ
ผึ่งหยังเนาะ
เห็ดเผิง
ผึ่งหวานเนี่ยเนาะ
แม่นมันคือไก่เผิงหวานนะครับ
อืม ไปสิพาไปเฮ็ดกับข้าว รวมรุ่นรวมเชียร์ไปน้ำบ่าวพุ่มบ่าวต้นครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้ ถ้าบ่มานเนี่ยสิพาไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านนะครับ
มาตัวนั้นเกือบจะสมัยหายมา
<laughs> เปลี่ยนเกิบใหม่ได้ครับพี่น้องกัน นั่นบ่สาดเปิมคือเมื่อวานน่ะเด้ ไปบ้านนี้รวมรุ่นรวมเชียร์ไปนำกันครับพี่น้อง
นี่ก็ไข่ดอกยางงามเลยครับ อืมกำลังงามไหม
งามเนาะ
อืมอืม
ดอกอีกดอกนึง
โอ้ยดอกยางงามเลย อืม ดอกยางงามครับ
ดอกงามเลย
ฝนมันเศร้าตกมามันขึ้นไหมมันก็ดอกงาม
อืม
ครับ เขียวดอกไข่เขียวครับ
เก็บเห็ดมันปูครับ
เห็ดมันปูของแซ่บครับ อืม ผัดใส่ไข่นะครับ แซ่บแซ่บเลยนี่ผัดใส่ไข่
ดอกสีแดงเนาะ
ดอกสีส้ม
เอาไปผัด
อืมผัดใส่ไข่
สิพาไปกับข้าวกินพี่น้องเลย แดงเต็มเลย นี่ ลองกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องรสชาติหอมๆคือมันปูครับ
มีหลายสีอยู่เลย
มีหลายสี
สีเหลืองก็มี
เห็ดกำลังออกใหม่ครับพี่น้อง สิได้บ่หลายพาไปเฮ็ดแนวกินแนวอยากกัน ถ่ายคลิปเด้อ นี่ นี่นะ ไปทอดใส่ไข่ ผัดใส่ไข่ อย่างแซ่บ นี่เจ้าเคยกินบ่ลองเบิ่งเด้อ สิติดใจ ปูนะครับพี่น้องหลังจากไปเก็บเห็ดมาแล้วครับนี่เห็นบ่เอามาล้างสิแกงนะครับ มีเห็ดปวกแหน่เห็ดเขาไข่แหน่นะครับเห็ดปวกตาบดอกใหญ่ยางใหญ่เลย ให้สะอาดเด้อบ่าวต้น เห็นบ่ได้ถุงนึงบ่นี่ นี่ดอกนี่ดอกยางใหญ่ ข้างหม้อเลย ใส่พริกกับหอมครับ ตำ ใส่ข่าลงไป ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับ เพื่อความกลมกล่อม ถ้าให้เดือดนะครับยังเอาเห็ดลงได้ ใส่ลงไปครับเห็ด น้ำฟดแล้ว ทานมันฟดนี่แหละครับ ทาน้ำ ทามันสุก ทาน้ำบกนะครับนี่ นี่ผักติ๋วครับ อืมผักติ๋วใส่ ยองใส่ ให้มันสมๆนะครับผักติ๋ว คนๆจังหน่อยพี่น้องแต่ลงจังหน่อย แซ่บๆมันยังสมนะครับใส่แท่นมะขาม ถ่ายน้ำมันฟดน้ำมันบกครับให้มันเห็นมันสุกก่อน เดี๋ยวพาไปกินนะใส่ปลาแดกนะครับพี่น้อง ปลาแดกสิริพร ปลาแดกสุก สักสอนนึงครับ ใส่นิดนึง ก็ดีเลย ต้องใส่น้ำปลามัน น้ำแดงต้องเลยครับใส่ปลาแดงลงไปเห็นบ่ อืม
ผม
มันขม พี่น้อง หลังจากใส่ปลาแดกเรียบร้อยแล้ว ผมจะใส่ผงชูรสเลยครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs> นี่เลยครับ ใส่ลงไปเลย ไปถาเบื้องตอนกินนะครับพี่น้องนี่ นี่สิพาไปกิน นี่ครับเห็นบ่ คุณนะเห็นบ่ตอน นะครับ
เห็ดปวกมีพ่นเห็ดปวก
โอ้นะ น้ำแดงต้องนะครับ
อืม
นี่นะ ซิมเบิ้งนะครับพี่น้องให้บ่าวต้นแล้วซิม แซ่บบ่ แซ่บบ่
เดี๋ยวมันฮ้อน
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
อืมไปพี่น้องไปเบิ้งตอนกินบ้านนี้ นะ หกเด้อครับพี่น้องอยู่แบบวิถีอีสาน นี่ละ บ่าวอินดี้ ตกท้ายเลยพี่น้องเอาผักอีตูใส่ โรยนะ เพื่อความหอมนะครับ คนเบิ่งกันนะบ่าวต้น กระป๋องได้เลยบ้านนี้ครับพี่น้องไปไปกิน หาลงมาพี่น้อง แกงเห็ด นี่เห็ดปวก เบิ่งเด้อ นี่เห็ดกระปู ผัดใส่ไข่ นี่เห็นไหมครับ มาพี่น้องกินข้าวบ้านนี้
สุกเลยว่ะ
ฮะสุก
เฮ็ดเฮ็ดกระปูนี่
มาเลยครับพี่น้องกินข้าว
ผิวเก๊กับเราเลยว่า
พอดีวะพ่อ
อืม เอาเบิ่งแหน่นี่ยังไข่วะ นี่ยังไข่วะ นี่ครับเห็ดปลวก เห็ดปลวกแซ่บๆนะ
อ้าวบาดพี่น้องหลังจากพากันกินข้าวเรียบร้อยนะครับป่านนี้สิขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจ Facebook ทาง YouTube ด้วยครับใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้ากดไลค์หลายๆแปลว่าเจ้ามักเขาก็สิเฮ็ดแบบนี้ละครับ แบบวิถีอีสานพกแน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องอยู่แบบบ่าวอินดี้ครับบาดนี้สิขอลาไปก่อนครับ ผมกับบ่าวต้นสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ